จะได้กะ
ได้อึ่งจังเอา
อีขุดนาจนแตกเบิดแล้วพู้น
ไปเรื่อยๆ
หมู่ได้ เฮาบ่ได้ เฮาก็ถ่ายเอาเฮานี่แหละ เขาผู้ขุดได้
อึ่งเด้อ
ขุดโลดเจ้าผู้มานนะ เฮายืนเบิ่งดอก
บ่ได้ค้านนี่ นี่บ่อนนี่ก็ขุดคือกันบ่ได้
ก็เหลียวไว้พู้นเนาะ
เดินมาอีกโอ่งได้ รถไถนะไปได้เนี่ย
โอ้ มันยังบ่มา
เลย มันก็บ่มีทางไปเนาะ
รถฟอร์ดมาได้
ข้าบ่ได้รถหยังก็ได้
คือรถไถนะไปได้ เออ นี่จะว่าทางยาก เออ มันยากแต่นั่นนี่แหละ
มาถมใหม่
เออ มาถมใหม่
โอ้ย ทางนี้มันคือจะไปม่วน ปาดที่โทษ
โอ้ย มันมาถมให้ทางพี่แล้ว นี่บ่เฮ็ดปานนี้ทาง
มันมีทางเว้นนะ มาไปทางพะลาน
ทางพะลานไปทางใด
อ้าว ออกมาเสียไปบ้านตรงนั้นเด้ บ้านนั้น
ไปกะลอง
โอ้ย